ข่าวดีสำหรับนักเล่นเกม คุณอาจจะไม่ต้องกังวลเรื่องการซื้อเกมซ้ำอีกต่อไป Sony กำลังเตรียมฟีเจอร์ Cross-Buy ที่น่าตื่นเต้น ซื้อเกมครั้งเดียวแต่เล่นได้ทั้ง PS5 และ PC นี่เป็นก้าวยิกายใหญ่ของ Sony ในการขยายขอบเขตของระบบเกมของตนให้ข้ามแพลตฟอร์มได้มากขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือข่าวนี้ไม่ได้มาจากการประกาศอย่างเป็นทางการของ Sony แต่เป็นผลมาจากการค้นพบของผู้ใช้ทวิตเตอร์ชื่อ Amethyst ซึ่งพบโค้ดและไอคอน PS5 PC ในเว็บไซต์ PlayStation Store พร้อมกับแท็ก CROSSBUYTAG ที่เพิ่มเข้ามาตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักปล่อยข่าว BILLBILKUN จากเว็บไซต์ ดี แอล ยืนยันว่าข้อมูลนี้เป็นจริง Cross-Buy กลับมาใหม่อีกครั้ง ฟีเจอร์นี้เคยมีอยู่ในยุค พี เอส สาม พี เอส สี่ และ พี เอส Vita โดยช่วยให้ผู้เล่นซื้อเกมครั้งเดียวแล้วเล่นได้หลายเครื่องในเครือ PlayStation แต่ก็หายไปตั้งแต่นานแล้วการกลับมาครั้งนี้จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าจับตามอง ผลกระทบต่อตลาด การนำเกมจาก PS5 มาเล่นใน PC อย่างง่ายดายอาจเป็นการเตรียมพื้นฐานของ Sony ในการเข้าสู่ตลาดเกม PC อย่างเต็มที่ซึ่งอาจมีผลกระทบต่อตลาดเกมโดยรวมอาจเป็นการเสริมสร้างการแข่งขันในอุตสาหกรรมเกม ข้อสงสัย คำถามที่ขึ้นอยู่คือฟีเจอร์นี้จะเปิดใช้งานจริงในไทยหรือไม่ อาจมีการตรวจสอบการรองรับในภูมิภาคต่างๆ และผู้เล่นในไทยอาจต้องรอคอยข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรก็ตามการเปิดใช้งานฟีเจอร์นี้จะเปลี่ยนแปลงวิธีการซื้อเกมของผู้เล่นอย่างมากทำให้การเล่นเกมในแพลตฟอร์มต่างๆ ง่ายขึ้น คุณคิดว่าฟีเจอร์ Cross-Buy จะเป็นเรื่องดีหรือไม่ คุณจะเลือกซื้อเกมบน PS5 หรือ PC หากสามารถเล่นได้ทั้งสองแพลตฟอร์ม